สวัสดีนะครับ จากบ้านสิงขรครับ วันนี้ก็อากาศดีมากครับ ไม่หนาวมาก ในช่วงนี้ บ้านสิงขรก็ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ จากบ้านสิงขรก็ ทำการเกี่ยวข้าว ตามทุ่งนา นี่ถ้าให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ประมาณ ตีเจ็ด หรือว่า ประมาณ ประเทศพม่าก็ประมาณเช้าว่าประเทศไทยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ทุ่งนา นี่ก็นานี้เกี่ยวแล้วนะครับ นี่หลวงเขา ก็กำลัง เริ่มจะสุกนะครับ กำลังเริ่มจะสุก นี่เกี่ยวแล้วนะครับ นี่เกี่ยวแล้ว นี่ข้าว จากทุ่งนาสิงขรนะครับ นี่ก็ทำการเกี่ยวกันนู่น โน่ น่าจะล้าน น่าจะพึง บาผี ทำการเกี่ยวข้าว อยู่ นี่หลวงข้าว อากาศดีมากนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ที่ประเทศพม่าข้าวจะแพงนะครับ เมื่อก่อนกระสอบละ อยู่ประมาณ สองสามสองหมื่นจาด สามหมื่นจาด เดี๋ยวนี้ก็ ประมาณ เกือบเจ็ดแปด หมื่น นะครับต่อหนึ่งกระสอบ ก็เลยบ้านสิงขรก็เลยต้อง ทำนานะครับ ต้อง ต้องทำการปลูกข้าวทำนากัน เป็นนาธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สาร อะไร กับนี่ให้ชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา สิงขร อากาศดีนะครับ ช่วงนี้มีหมอกด้วย อากาศตอนเช้า